ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตบมือนะครับ เหตุการณ์เป็นอย่างไร ใครที่แสดงก็ขอให้พูดด้วยนะครับ
หลานทรพีหนองน้ำใส
กินเหล้าเมาคนเดียว
มีกองมาจากไหน
คนเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ยเมื่อวันนี้ไปงานมีคู่เชย เรากันเลยอกหักเป็นซอว้ายออกไปไกลๆกูนะ ไปสู่ไปหากินเหล้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการชม การดูสุรา
มีเงินบ่
เป็นสิ่งที่สำหรับเยาวชนนะครับ
20 บาท มึงมีบ่
มีอยู่2 บาท
เอ๊ะ ไปขอตากับยายมึงเถอะปะปะ
อยากซื้อเหล้าไปแล้วครับรถอะไรฮะเนี่ย มอเตอร์ไซค์หรืออะไรครับ
มั น
อ้าวเดี๋ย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 วตอน3ครับระวังตำรวจจับนะครับผม เบรกทันทีเลย แล้วก็มาถึงจุดหมายครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรต่อไป ให้ตังค์
แม่ใหญ่ข่อยขอเงินแหน่
บ่มีดอกบ่มีดอก
โอ้ย แม่ข่อยให้เงินเจ้า แม่ข่อยไปเฮ็ดงาน เจ้าคือบ่มีเงินให้ข่อย
บ่เห็นมีเด้
อ้าว เดือนหนึ่งแม่โอนมาให้20,000เจ้าคือบ่ให้ข่อย
บ่มียังว่าบ่มี ไปขอตามึงผุด
โอ้ยแม่ใหญ่อันนี้ แม่โอนมาให้สู่เดือนบ่มีให้ ไปหาพ่อใหญ่กันเถอะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพ่อใหญ่มีไหมครับ
พ่อใหญ่ข่อยขอเงินแหน่
บ่มีดอกบ่มีดอกมึงสิมาขอเฮ็ดหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังนี่
มึงเห็นกูซักผ้าติ
โอ้ยจังแม่นเจ้ากวนทีน
กวนถีนตึงเนาะ
โอ้
โอ้ยพวกมึงคือบ่นาง
พ่อใหญ่
เฮียนมีแต่ปีเตอร์เต็มอยู่
โอ้ย
ปีเตอร์แปลว่าอะไรครับเนี่ย
พ่อใหญ่
แมงสาบครับผม
พ่อใหญ่เจ้าคือบ่กวาดบ้านล้อหมู่ข่อย
ไผสิไปฮู้เนาะว่ามึงสิมา
ขอตังค์พ่อหน้าสิไปกินเหล้า
บ่มีบ่มีอย่ามาขอกูเด้อ
พ่อใหญ่คือบอกว่าเจ้ามี
ไม่ไงตัวมึงหั่นล่ะ
โอ้ย
อ้าวตัวกันซะแล้ว
จังแม่นหยังดอกบ้าน้ำลายทั้งสองคน
ไม่ได้สักบาท
ไม่ประทับใจ
เอ้าเรียบร้อยครับพ่อใหญ่
ขับรถกันเถอะ
เดี๋ยวนี้ก็เป็นกันอย่างนี้นะฮะ
ไปซื้อเขาให้ลูกมึงน่ะ
พ่อใหญ่มีตังค์ให้เอาไป
มัน
แว้นต่อไป
เถิง เถิง พ่อ จานแมน ซื้อเข่าวไข่พะโล้ไข่พะโล้แน่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใส่ถ้วยใส่ถ้วย ตุไว้ก่อนนะ ไม่มีเงิน3 อาทิตย์สิมาจ่าย
แต่ละองค์ เอาข้าวไปให้ลูกมึงเถอะ มัน วนรอบกองไฟก่อนสามรอบ
ไปนะครับตอนนี้ครับซิ่งกันไปเลยครับ3 คนนะฮะ
โอ๊ยเอาเขาให้ลูกมึงแม่
ผ่านด่านตำรวจไปได้ไง
กูสิไปเที่ยวสิไปหาผู้ชาย หนูแม่มาพูด ออกไปไกลๆตีนกู ทังทังทัง
เห็นไหมครับ การดื่มสุราเป็นเหตุการทะเลาะวิวาท
ทัง
อ้าวเรียบร้อยครับผม
อ้าว
มา
เมื่อ
แล้ว
อันมีแต่คนตายตายเอาฉันแตกยังโดนนี่
นั่น
เมื่อยเป็นคือกันดาบัดที่นี่
นั่น
แบบบันทึกการอยู่
โอ้ยเจ็บแผลบักยางคัก
นี่ครับ
โอ้ยขาหักบ่นี่
เอา อ้าวมึงคือบ่เอารถ
เอารถไปแล้วโอ้โห
โอ้ยคืออยากจังสี
ไปรถเราเร็ว
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
สตาร์ท กุญแจไปแล้วครับ
มา ตื่นค่ะ ตื่นตื่น
ยังไปไม่ถึง
อย่ามึงเอ้ย
ไปไม่ถึงครับ
ผู้ใดสู้กูเกือบจนว่าปิว
ตื่นค่ะตื่น
เกือบปิวอีกข้างนึงล่ะผู้ใดตายผู้ใดตาย ผู้ใดตาย นี่ยังหนีหามึงน่ะ เอ้ยโย่ มัน เฮ้ยมันตายยังนี่กูไปตับมึงกันนะมานะอย่ามามุง
มุสลับ
หาดูตับมึงไหน ตายมันตายแล้ว อ้าวเบอร์พ่อยังหมีหีมา
ฮะตัวใหญ่อะไรครับเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ลูกเจ้าตายแล้วเด้อตามี
ว้ายนั่นล่ะมันตีกูดูอะไร
นั่น
เออแม่นความจ่อว่า
ดีใจครับลูกตายได้ใช่ดี
เอา
พ่อใหญ่หมี
ปานนั้นก็ว่าสิมาหาลูกมึงก็ตายซ้ำเติม
พ่อใหญ่หมี
ต้องไหนล่ะบักอันนี้
ตาย
เนี่ย เอา
ตายพ่อตาย
มันเป็นจังไดล่ะเย็นนี่ฟื้นไปอย่าฝ่ามุ้งอย่าฝ่ามุ้งออกก่อนอย่ามามุ้งอย่ามุ้งอย่ามุ้งอย่ามุ้งเดี๋ยวอีหาน
มึงโทรไปบอกอีแม่ยัง
เป็นจังได มันคือบ่ฟื้น
ว้าว จะมาแต่ไหนหนียาย
มันเป็นเออ
ตายแล้วมันสิฟื้นได้ยัง
เออเนาะมันตายแล้ว
ข่อยมีวิธีเด้
ไปเอามันไป เอามันไปโรงพยาบาลมันก็แล้วครับหายใจอยู่
แม่มึง ณโรงพยาบาล
แล้วไหนดูซิคุณหมอจะดู ไหนไหนไหนนะคะ ไหนดูซิ ไหนหมอตรวจประวัติก่อน
คุณหมอ คุณหมอ หมอหมอ
ชื่ออะไรคะคุณแม่ เอา ทำไมไม่เอาแม่มันมาด้วย
ยาย ยาย
โอ้
ประกาศตามหาเกิบข่อยแน่
เอาเกิบเสียเด้อ
เกิบสีขาวขาวเด้อ สีขาวขาวจังสีจังสี
เกิบสีขาวๆเสีย
ไผ
เอา โอ้ยหามึงเอ้ย
ขอบคุณหลายๆ Thank you bro.
ใจเบิ้งคนตายนั่นน่ะจะเอาประวัติมันเป็นจังไดมาจังได เด็กหญิงเฮียนที่กล่าวไหนล่ะอย่าบังไฟสิ ที่กล่าวออกมาด้วยความจริงใจและต้องเข้าใจในอัลบั้มเมนตัวเนี่ย ที่ยังหลับที่นี่คำปฏิญาณตนของลูกเสือ เอ้า ใบประวัติมันอยู่ใส่โอ้ยพี่ยิบผิดยิบผิดบอก ประวัติของเด็กหญิงเฮียนไม่มีผม
เป็นมะเร็งว่าสั้น
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใกล้ตายหรือไม่ตายล่ะ พารถล้มแหกโค้งอยู่นะ
รถโซนรถโซน
รถชนตาย อยู่โค้ง
สำนกแก้ว
ไม่ใช่
โค้งกฎจราจร
โค้งเลย โค้งไหนขนาดไหนดูชื่อมันสิ ชื่ออะไรเนี่ยตัวน้อยจังเลย อะไรนะคะคุณยายซอยนี้โอ้คุณยายบอกว่า ตายอะไรคะ โอ้โค้งมรณะตาย5 ศพเลยเอามันเอา เก็บนั่นกูผ่านทางนั้น เอาว่าแล้วนะ ดูทรงแล้วนี่ตาย พ่อใหญ่นี่กับแม่ใหญ่ยังเนี่ย โอ้พ่อใหญ่นี่กับแม่ใหญ่หอย
เข้าใจ โอ้
ไปเอา